สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่ในรายการ Talk กับซูผมเอิร์ธครับ
ผมท็อปครับ
บั้งไฟซิ่ง วันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรครับ
ทำไมต้องเช็คระยะ
ผมว่าลูกค้าทุกท่านน่าจะเข้าใจอยู่แล้วนะครับว่าการเข้าเช็คระยะการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเข้าเช็คระยะจะต้องเข้าเช็คระยะตามรอบแต่ผู้ผลิตแต่ละผู้ผลิตนั้นๆนะครับเขาก็จะบอกมาว่าต้องเช็คทุกๆกี่กิโลแล้วต้องเปลี่ยนอะไรบ้างตามคู่มือการใช้งานแต่วันนี้เรามาคุยกันง่ายๆครับก็คือลูกค้าทุกท่านนะครับเช็คครั้งแรกคือกี่กิโล
1,000 กิโล
นั่นคือรอบ run-in ก็คือเรื่องของน้ำมันเครื่องที่ออกจากโรงสายผลิตมาเนี่ยมันจะมีเรื่องของชิ้นส่วนเรื่องของอะไรต่างๆนานาที่มันยังฟิตอยู่มันก็จะทำการ run-in เพื่อที่จะถ่ายน้ำมันเครื่องออกมาแล้วก็ใส่น้ำมันเครื่องใหม่เข้าไปแล้วหลังจากนั้นก็จะทุกๆเท่าไหร่นะ 6,000 แล้วถ้าเบิร์กแมนล่ะ
ทุกๆ 6,000 ครับ เบอร์แม่มันก็ 6,000 นะ
6,000 เหมือนกัน
ใช่ครับ
โอเคเห็นไหมครับว่าทุกๆ 6,000 กิโลจำง่ายๆหรือทุกๆ1ปีแต่ถ้าคนไหนที่ดูแลรถอยากจะดูแลมากกว่านั้นเข้ามาก่อนก็ได้นะครับเลขกิโลไม่ถึงแต่อยากจะเปลี่ยนก่อนทุกๆ 3,000 4,000 แล้วแต่คนลูกค้าเพราะว่าการเข้าเช็คระยะ1ครั้งเนี่ยถ้าเป็นเบิร์กแมน400เนี่ยเราใช้กันอยู่แค่ประมาณ 1,200 บาทน้ำมันเครื่อง
2 กระปุก
2กระปุก
ครับ
นะเกรด SP ของ SMCT กรองน้ำมันเครื่อง
กรองน้ำมันเครื่อง O-ring ฝาปิดแล้วก็
O-ring
O-ring ภายในแล้วก็ใช่ครับ
ค่าแรงด้วยใช่ไหม รวมค่าแรงได้ยัง
รวมแล้วประมาณ 1,200
แล้วถามหน่อยแล้วน้ำมันเฟืองท้ายของเบิร์กแมน400ต้องเปลี่ยนตอนไหน
เปลี่ยนตอน 12,000
โอ้โหให้เป็น 12,000 เลยสุดยอดนะ
ใช่ครับ
Suzuki อ่ะส่วนรถรุ่นอื่นๆที่เป็นรถเกียร์นะครับก็เฉลี่ยอยู่ประมาณ 2,200 บาทเพราะว่าใช้น้ำมันเครื่องที่มากกว่ามีกรองน้ำมันเครื่องที่แพงกว่านะครับนี่คือรวมค่าแรงหมดแล้ววันนี้นะครับผมเอิร์ธครับ
ท็อปครับ
ก็ต้องขอกราบสวัสดีลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ